อืมจักคนนะมั่งเฮือนเจ้า
สามคน
สามคน แบบจ้างเพิ่นบ่หรือว่าหาญาติพี่น้อง
หา
ทางน้องเจ้าว่าเจ้าให้บ่ฮะ
แม่น
เป็นยังอะนะ
<laughs> บ่รู้ อยู่ซื่อก็ไห้เอง
อยู่ชื่อก็ให้ย่านบ่
บ่ คิด
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะตอนนี้สาวบัวกะยังอยู่เฮือนน้องอุทัยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องอุทัยเพิ่นเฮ็ดหยังเด้สานี่ เพิ่นนั่งดินอยู่นอกเนาะกับน้องดาตีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอ่ะสบายดีน้องละ
สบายดี
โดยสบายดีโดย
โดยสบายดี
ป้ามาแต่ใช่นะ
มาแต่ซื้อนมให้มาน้อย
เอ้ากินตลอดบ่หมาน้อยเจ้า อืม
อืมหิวข้าวเด้มานี่
ต้อง อยากกินข้าวแล้วบ่
ถาเพิ่นเอื้อยบัวยังบ่นั่น
อืม โดยโดยอ่ะจักพักหนึ่งเนาะน้องละ
เออ
เดี๋ยวคุยกับอาน้องอา อุทัยเพิ่นก่อนเป็นที่ได้น้องละเฮ็ดมั่งเฮือนเจ้า คือยังบ่แล้วนี่
บ่มีไผม้างช่วย
บ่มีไผมั่งซอย
แม่น
อืมมื้อนั้นกับเจ้าอิหยัง
ตก
ตก
หลังคา
อืมเพิ่นใครแน่ล่ะบ่
แม่น ไคแหน่แล้วแต่
อืม
ยังบ่ทันได้ลงไปจอบเพิ่นตอนเที่ยง
โอ้ ลงไปเจาะเพิ่น อืมก็คือโจะก่อนเรื่องมั่งเฮือนเนาะ
แม่น
เพิ่นตกสูงบ่
ก็สูงเติบในบ่อนเด้ บ่อนข้างเรือนโตเกยเรือนดินออกมา
อืม ทั้งทั้งรุมกับบ่ได้มีแบบอันไม้มีหยังบ่
บ่มี
บ่มี อืม เพิ่นน่ะจักปีน้องละ
ก็ซาวปลาย
โอ้ชาวปลาย ถือว่ายังหนุ่มอยู่เนาะ อืม แบบไปไผพาอันทั้งอ้ายเพิ่นไปหาหมอ
สาวบุญ
อืมพอดีสาวบุญอยู่พอดี
แม่น
อืมจักคนนะมั่งเฮือนเจ้า
สามคน
สามคน แบบจ้างเพิ่นบ่หรือว่าหาญาติพี่น้อง
หา
หาเพิ่น
แม่น
อืม ตอนนี้ก็คือออกมาแล้วเรียบร้อยเนาะ
โดย
โดยค่ะแบบเพิ่นยิบเพิ่นหยังบ่
หยิบในบ่อนดังหั้นเดะ
อืมมันบาดบ่หรือว่าจังไดน้องละ
แม่นย้านถูกสังกะสี
โอ้ ดี ดีแต่แบบหัวบอล ถึกปูนถึกหยังได้เนาะ อืมเจ้าอยู่บ่มือนะ
โดย อยู่
อยู่ ทางน้องเจ้าว่าเจ้าไห้บ่ ฮะ
แม่น
เป็นยังอะนะ
<laughs> บ่รู้ อยู่ซื่อก็ไห้เอง
อยู่ชื่อก็ให้ย่านบ่
บ่ คิดเห็นอ้าย
ไอ้มันไอ้
อืม
ปุตตะตุกุมัน
เจ้าให้บ่น้องละ
แม่น
เจ้าให้ยังนะ
มาฮอดเรือนแล้วคิดเห็นอ้ายไปโรงหมอเดะ
โอ้อ้ายอ้ายเจ้าหั่นบ่
แม่น
เอ้าเป็นยังนะอ้ายเจ้า
เลาตกกกไม้
โอ้ ที่เห็นทั้งอ้ายเพิ่นตกเฮือนบ่
แม่น
และเจ้าคิดเห็นแบบ สภาพของอ้ายเจ้าตะกี้
โดย
อืม แล้วเพิ่นตกแล้ว มีกะเจ้าแบบเห็นบ่อ้ายเจ้าตก
เห็นคนจ้างหั้นแหละ
โอ้แบบเพิ่นขึ้นไปยังอะนะ
ขึ้นไปเอาหมากม่วงให้เพิ่น
อืม
มื้อนั้นก็มีน้องไปนำ
ไผนะ
ท้าวอลันเดะไปนำ เราน่ะบ่ได้ไปเราเราว่า
ให้ไกลบ่เพิ่นไปขึ้นนะ
ไกลเติบ
โอ้ในในป่านี่บ่
แม่น
อืม
แต่เราน่ะว่าสิแกงหน่อไม้ ว่าตอนทำอิฐว่าสิท่ากินแกงหน่อไม้ก่อน เลาผัด เลาไปขึ้นหมากม่วงให้เขาก่อน พอดีเรายังบ่ได้แกงฮอดหน่อไม้ซ้ำ
อืม
ไปคราวเดียวบัดนี้เขาก็มาบอกว่า น้องมาบอกว่าอ้ายตกกกไม้แล้วก็บ่ได้แกงหน่อไม้เลย
อืม
ไปโรงหมอเลยเราก็
แล้วเอ่อ ทางอ้ายเจ้ากับ แบบ ในปากได้เว้านำเจ้าอยู่บ่
เลาปากบ่ได้ หมอว่าเลาใจขาดแล้ว หมอเข้าไปเบิ่งน่ะว่า คอหัก เลาปากบ่ได้
อืม ก็เลยเจ้าคิดเห็นก็เลยให้ ที่กับเจ้าอ่าตกอ่าแต่เฮือนเจ้านี่ได้
โดย
เจ้าก็เลยให้เนาะ
โดย
อืม แล้วมีไผแน่ไปนำอ้ายเพิ่นตอนทางอ้ายเพิ่นตก
ก็มีอยู่สามสี่คนนะ
เจ้าก็ไปบ่
เราน่ะบ่ได้ไป
อืมเจ้าอยู่เฮือน โดย ตอนตอนเที่ยงบ่น้องละฝนตก
แม่น ก็ประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมงแหละ
อืม แต่ก็คือกินข้าวอีหยังเรียบร้อยแล้วบ่
อ้ายเราน่ะ
บ่ที่กับเจ้าตก
ก็กินแล้ว
อืมกินแล้วขึ้นขึ้นไป
แม่น เลาก็
ขึ้นไปรอบชอง
ตอน ตอนทำอิฐเลาเว้าว่า เลาเว้าว่าสิ สิกินข้าวอยู่เรือนแล้วแหละลุงเราว่าขึ้นไปกินอยู่เรือนก็ได้ เลามากินข้าวแล้วเลาก็เฮ็ดเวียก
โอ้
ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนั่นแหละ
อืมกินข้าวแล้วพักผ่อนจังขึ้นไปใหม่บ่นี่
แม่นพักผ่อนแล้วก็ขึ้นไปก็ประมาณสิบสองโมงก็สิบสองโมงครึ่งก็สาวบุญเข้ามา
อืม โอ้ตอนนั้นก็ถือว่ายังแบบม้างหลังคาอยู่บ่
แม่น
อืม
แล้วตอนทำอิฐน่ะเลาม้างทางนี้ ในบ่อนทางมานี่ แล้วแล้วก็ไปฮอดครึ่งกลางน่ะม้างเบิดแล้วทางนั้นน่ะ
โดย
แล้วมาเหลือในบ่อนตัวนี้ทางฝ่ายนี้ แล้วพอดีก็แยกกันคนละฝ่าย
อืม
ยังเหลืออยู่ประมาณสี่แผ่นหนึ่งแหละทางลาวนะ
อืม
ให้เลาไปเหยียบบ่อนดอก
โอ้แบบกะเจ้าบ่ได้แบบบ่ได้แบบ ลองแบบเขย่าอีหยังเบิ่งก่อนบ่บ่ได้แบบเหยียบเบิ่งก่อนบ่
บ่
แบบย่างเหยียบไปเลยบ่
ย้านเลาพะลาดแล้วเลาก็ดึงอันนั้นอยู่
อืม
แล้วถูกบ่อนดอกแหน่หั้นแหละ
โอ้แบบปวกบ่แบบปวกกินไม้เห็นบ่
แม่น
อืมเพราะว่าคือว่าได้เนาะหลายปีแล้วเนาะ
โดย
อืม แต่ตอนนี้ก็ถือว่าไข้แน่แล้วมาแหละเนาะ โดยโดยอ่ะดีดีทอแบบว่าตกลงมาแบบหัวบออันพวดแบบพวกปูนพวกหยังเนาะ
โดย โดย
อืมโดยโดยก็คือทางอ้ายเพิ่นเจ็บก็เลยทะโจะก่อนเลยหั่นเนาะ
แม่น ไปโรงหมอก่อน
โดยถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นบ่ตกนี่ก็คือแล้วแล้วนี่เนาะก็คือกล
แล้ว
เสาออกเสาเฮือนเรียบร้อยเนาะอืมบัดนี้ก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆอืมโดยแม่เจ้าเฮ็ดหยังแหน่ชูอันทางอันกะเจ้ามาช่วยเฮ็ดเฮือนแบบ
โดย ว่าตอนเที่ยงว่าสิเฮ็ดหยังกินแล้วบ่ได้เฮ็ดเลยไปโรงหมอ
เอ้ายังบ่ได้กินข้าวบ่จ๊ะ
มื้อ มื้อวานนี้บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ พากันไปโรงหมอแล้วบ่ได้กินข้าวเบิดซุคน
โอ้ก็คือทางอ้ายเพิ่นตกนี่ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่
ยัง เราน่ะว่าสิกินข้าวเช้ายังบ่ได้กินซ้ำข้าวเที่ยงกะ
อืม
ไปเลย
คิดว่าแบบว่ากินข้าวแล้วพักผ่อนขึ้นไปรอบสองบ่แม่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่ เลากินแล้วแต่ว่าผมกำลังม้าง ม้างว่าแล้วแล้วจั่งสิลงพัก
อืม โดย
ยังบ่แล้วซ้ำ พอดีลงมาก็บ่มี ยังบ่มีไผกินข้าวดอกเลือดเลาไหลออกบักหลายหนึ่ง
อืมโดยโดย
เอาน้ำล้างแล้วแล้วก็ตุดเลือดให้เลาแล้วก็พาไปโรงหมอ
อืม
ไปคลินิกเขาบ่รับ เขาก็เลยส่งไปโรงหมอใหญ่
อืมโดยนี่บ่อยู่แถวสะหวันนะเขตเฮานี่บ่
แม่น
อืมถือว่าบุญวายนะบ้านนี่เนาะ
แม่นจนห้าโมงหกโมงจึ่งได้มา
อืม โดยเจ้าก็ไป
ไป ถ้าเราบ่ไปก็จักไผแหล้วสิแล่นซื้อให้เลา
โดยโดยเอาทางสาวบุญเพิ่นได้จ้ะ
เลาบ่รู้ชื่อเลา
อืมแม่นแม่นก็พอดีทางสาวบุญเพิ่นอยู่พอดีเนาะได้พาทางอ้ายเพิ่นไป
โดย
อืมทางอ้ายเพิ่นก็มีครอบมีครัวแล้วบ่
ยัง
โอ้แสดงว่าโสดอื
แม่น
มดีแหละเนาะเพิ่นปลอดภัยแหละเนาะน้องละเนาะ
โดย
ก็คือเฮือนของเจ้านี่ก็คอยมั่งเอาเทื่อเล็กเทื่อหน่อยเนาะ
โดย
โดยโดย <coughs> นี่มากองไว้นี่เดี๋ยวจังเก็บท่อนไว้ที่หลังบ่น้องละ
แม่น
อืมกองไม้กองไม้นี่ก่อนนี่เนาะตัวใดที่อ่าเฮาบ่ได้ใช้เฮาก็เก็บเผาถ่านใช้เนาะน้องละเนาะ
โดย
อืมยินออกบ่เล็กตะปูนี่น้องละหึยินออกไหวบ่
โดย ยินออก
โดยเพราะว่ามันได้เนาะยินออก
แม่น
เก็บไว้ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยังอะนะ
กินเฝอ
อืมชื่อมาจากทงพอมา
ซื้อถุงเดียว
ทงเดียวแล้วเจ้ากินกับแม่ตู้บ่
แม่น
อืม
ถ้ากินคนเดียวย้านเลาบ่เบิด
แม่นแม่นเช้านี้กินกับหยังเช้าเช้านี่
มื้อเช้านี้กินกับปลา
กับปลาเบิดแล้วบ่สปลา
เบิดแล้ว ปิ้งปลา
อืม ปิ้งปลายังนะ
ปิ้งปลาขาวแหละ
โอ้ชื่อเอาแซ่บได้ปิ้งปลาขาวเนาะ <laughs> ทั้งน้องดันเพิ่นกินกับหยังแค่น้องดัน
จักเพิ่นกินหยังแหละ กินแล้วแล้วก็ไป
อืมเจ้ากินกับแม่ตู้เนาะ
โดย
ก็คือเฮือนของเจ้านี่ก็คือมาใส่อ่าวานประตูแล้วก็มาทาสีก็คือแล้ววันนี้เนาะ
โดย
มาใส่ท่อท่อของน้ำแน่เนาะอืมคักแล้วเฮือนเจ้ามันถูเด้ออย่าปล่อยให้หกเลย
โดย
<laughs> ใหญ่เป็นชาวแล้วเนาะ <coughs> ปล่อยให้หกบ่ได้เด้เฮ้ย
มีแต่เฮ็ดเรือนแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกแหละ
<laughs> เฮ็ดเวียกหยังนะ
แถวนี้แหละ ไปหาถามเบิ่ง
อืมเอ้าอยู่เบิ่งกันทั้งอ่าอีหยังล่ะหมู่เจ้านะเอื้อยเจ้าบ่ที่งานอ่าอีหยังกระตุกกระตาบ่
แม่น
อืมบ่ลองไปถามเบิ่ง
เราก็สิไปถามเบิ่ง
ไกลบ่
บ่ได้ไกลปานใด ในหลักเก้านี่เดะ
อืมเฮาเข้าใหม่เงินเดือนหนึ่งเท่าไหร่เด้เนาะ
เราก็บ่รู้
อืมลองถามเบิ่งได้เนาะแต่เด็กนี้ที่เจ้าไปขุดนี่ก็เจ้าบ่ให้ไปขุดได้เนาะน้องดาเนาะ
แม่น
อืมพังเบิ่งดนๆผู้ใดเนาะก็เจ้าแบบกองลายเด้ก็เจ้าก็เลยอยากให้ไปขุดเด้
โดย
แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้มีแบบกระเจ้าไปขุดบ่
บ่มี
อืมลองเบิ่งเนาะ <laughs> ลองเฮ็ดเวียกเบิ่งจักเทื่อแบบเฮาแบบเฮ็ดเวียกแบบอ่าอยู่ในร่มในเงาเนาะแบบคงที่ก็ถือว่าคักมีเงินเดือนกินได้เฮือนงามแล้วก็บ่สร้างไปหาเงินทางใดบ่มีเงินใช้ได้เฮ้ย
โดย
เนาะสิได้แต่ไปขุดกระปูขุดจิหล่อได้ไปขายจักโตได้แม่งจิหล่อฮะ
แต่กี้น่ะสามสิบ
สาม
โต
สามสิบโตจักพันบาท
สิบพัน แต่เดี๋ยวนี้นะ
สิบพัน
จักโตแล้วเราก็บ่รู้
อืมคือว่าอะไรเนาะแถวนี้บ่มีบ่ขวย
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมี
แม่นกะเจ้ากินหลายโพดบ่เนาะ
ถ้าแต่เก่ามีน่ะ แถวนี้น่ะมีข้อยมัน
อื ม
แต่ปูแต่โปด
คือว่าอะไรมันเลิกเนาะ
แม่น
ดีแล้วไปหาเฮ็ดเวียกได้กินเงินเดือนเอาเนาะ
ถ้าเราอยากกินก็ไปหาขุดแถวนี้แหละ
อืมพอได้มาเฮ็ดกินเนาะแม่นแม่นแม่นมีเงินเดือนกินแหละดีแล้วสะดวกสบาย
เอื้อยบุญ
สาวบุญเพิ่นมาบ่
แม่น
อืมโดยโดย เพิ่นทางสาวบุญเพิ่นก็มาได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ทางน้องอุทัยเพิ่นนา ไปหาสาวบุญเนาะ เอื้อยก็สิได้กลับก่อนเลยซะน้องหลาเด้อ
โดย
ยันว่าน้องลาตีเพิ่นอยากกินข้าวเลยเนาะ โดยอ่ะสบายดีน้องละ
โดย สบายด
โดยดีใจนำเด้อ
ี
เพราะว่าเฮือนเจ้าสิแล้วเลยเนาะ
โดย
โดยโดย อ่าน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิให้ ไปอ่า คุยเวียกคุยงานกับสาวบุญเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทั้งน้องเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเฮือนอาของน้องอุทัยเพิ่นก็ถือว่า อ่ายังมั่งบ่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือห้องนอกห้องน้ำของอ่าน้องอุทัยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เหลือแค่อ่าใส่บานประตูหรือว่าท่าดอกท่าสีเนาะก็คือแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะสิได้เอาโทดอกโทน้ำลงเนาะก็ถือว่า เสร็จสิ้นพ่อแม่พี่น้องเนาะดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเฮือนชานเก่านี่ก็ถือว่าคอยเฮ็ดไปคอยมั่งไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะฝากติดตามชาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี